สวัสดีค่ะ เช้านี้พามาดูกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะ ดอกเยอะมากค่ะตอนนี้ ปีนี้ถือว่า เป็นครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จกับสายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะคะ ออกดอกเร็วค่ะ ออกดอกกันยายน ที่เคยปลูกอยู่ 3-4 ครั้ง ดอกเขาจะออกนู่นเลยค่ะ พฤศจิกา ซึ่งมันก็จะไม่ทันนะคะ นี่ดอกเยอะเลย ดีใจมาก ปีนี้จะได้กินกระเจี๊ยบที่ตัวเองปลูก ชอบมากนะคะเป็นคนชอบกินกระเจี๊ยบแดง ดอกเยอะเลย เดี๋ยวไปดูซิว่า พอจะมีที่เป็น ผลหรือยังนะคะ เหมือนจะเห็นที่เป็นผลแล้วนะนี่ นี่ ผลก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ลูกเขาประมาณนี้ค่ะ ลูกประมาณนี้ นี่สงสัยจะเป็นดอกแรกๆที่บาน เดี๋ยวเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะ เก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปค่อยไปรื้อตอนเดือนพฤศจิกาแล้วกัน นี่นะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า โรเซรุ นะ ปลูก4ต้นนะนี่4ต้นแล้วเขาล้ม พอต้นล้มนี่ก็ ดูไม่รู้แล้วว่าโคนเขาอยู่ตรงไหน นี่มาดูกันมาดูกัน อัญชัน นี่มีอัญชันพร้อม นี่นะคะ ดอกสวยมาก ดอกสวยมาก นี่ดอกกระเจี๊ยบ ปีนี้ได้กินแล้วค่ะ ปีนี้ได้กินกระเจี๊ยบแดงที่ปลูกเองแล้ว นี่โอ้นี่ก็มี อันนี้ก็น่าจะใช่ ถือว่าสายพันธุ์นี้ประสบความสำเร็จ ใบเขาจะเล็กๆนะ ใบจะไม่เหมือนปีก่อนๆที่ปลูก ปีก่อนๆใบเขาจะใหญ่กว่านี้มาก นี่ดอกเยอะเลย แล้วก็รกมากด้วยนะเนี่ย แต่กินพื้นที่อยู่เหมือนกันนะ ใช้พื้นที่เยอะอยู่ นี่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  เย้ ปีนี้ได้กินกระเจี๊ยบแดงแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ อัปเดตวันละนิด